มากกว่าคำว่ารักมากกว่าคำว่าเทิดทูนมากกว่าคำว่าบูชา มากกว่าคำว่าทรัพย์สินมากกว่าคำว่า
สวัสดีค่ะจีรฐิตฐานดี เตยนะคะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เชื่อพระเจ้ามาได้ละ10 ปีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตภายใน แล้วก็ทรงนำในเรื่องการรับใช้พระเจ้า แล้วก็เรื่องการงานค่ะ ชีวิตก่อนที่เชื่อพระเจ้า เตยโตมากับพี่ชาย2 คน เพราะคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานตลอดเวลาไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน จนเตยอายุได้15 ปี จึงทำให้เตยมีความรู้สึกที่ไม่พอใจ รู้สึกอิจฉาครอบครัวคนอื่นที่พ่อแม่เขามีเวลาอยู่ด้วยกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน จึงทำให้เตยคิดว่าในเมื่อพ่อแม่ไม่มีเวลาให้เตย เตยก็จะหาความสุขจากข้างนอกบ้านแทน ทำให้เตยเป็นคนที่รู้สึกไม่ได้อยากสนใจอะไรนอกจากความสุขของตัวเองในแต่ละวัน ไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตจะเป็นยังไงแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกกระวนกระวายมาก แล้วก็หดหู่ด้วยว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยชีวิตจะดีไหม จนทำให้เตยเกิดความรู้สึกเฉื่อยชาในการใช้ชีวิต จนมาวันหนึ่งพี่ชายได้เล่าเรื่องราวความรักของพระเยซูคริสต์ให้เตยฟัง และเตยก็ได้รู้สึกว่ามีความรู้สึกบางอย่างเข้ามาสวมทับข้างในตัว ทำให้รู้สึกขนลุก ตัวสั่น แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด ก็เลยรู้เลยว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เตยกำลังตามหา จึงได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต และชีวิตหลังจากที่เตยได้เชื่อในพระเจ้า พระเจ้าก็ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงภายในทีละนิดทีละนิดในทุกๆวัน ผ่านพระวจนะของพระเจ้า ผ่านคำสอนคำหนุนใจของพี่เลี้ยง แล้วก็ทุกคำอธิษฐานเผื่อของพี่น้องในคริสตจักร จากคนที่ไม่เคยเข้าใจหรือว่าอยากจะเห็นใจในความรู้สึกของคนอื่น พระเจ้าก็ทำให้เตยมีความรู้สึกเข้าใจมากขึ้น ว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาแสดงออก สิ่งที่เขารู้สึกเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรแล้วก็แบบไหน ทำให้เข้าใจคุณพ่อคุณแม่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ยิ่งทำให้ตัวเตยเองรักพวกเขามากยิ่งขึ้นด้วย เริ่มที่จะเข้าหาคนอื่นมากยิ่งขึ้น อยากจะรู้จัก อยากจะใช้เวลากับคนอื่นมากยิ่งขึ้น และชีวิตก็อยู่ด้วยมีความหวังในความรักแล้วก็เป้าหมายในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้า ที่อยากจะมีชีวิตที่ดี แล้วก็เป็นพรแก่คนรอบข้างที่พบเจอ เตยจึงได้เริ่มเอาพระวจนะของพระเจ้าไปปรับใช้ในชีวิตของเตย แล้วก็ได้เริ่มรับใช้พระเจ้าตามคำแนะนำของพี่เลี้ยง ได้ร่วมรับใช้ในด้านมีเดีย เป็นช่างกล้องวิดีโอ แล้วก็ Presentation เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเตยแต่พระเจ้าก็ฝึกฝนเตยผ่านพี่น้องในคริสตจักร มีงานรับใช้อะไรที่เตยทำได้ เตยก็ยินดีที่จะทำด้วยความเต็มใจ พระเจ้าให้เตยได้เรียนรู้จากความรักแล้วก็การอยู่เพื่อกันและกัน ทำให้เตยรู้ว่าการอยู่เพื่อคนอื่นนั้นน่ะมันมีความสุขมากแล้วก็ชีวิตมีคุณค่ามากเพียงใด และอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอบคุณพระเจ้าก็คือเรื่องงาน เตยได้เริ่มทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งประมาณ1ปีกว่า ก็ได้มีการลดอัตราของพนักงานลงทำให้เตยถูกเชิญออกจากงาน แล้วก็ได้ไปทำงานอีกบริษัทหนึ่งเกี่ยวกับออนไลน์ทำได้อยู่ประมาณ1ปีก็ได้มีรุ่นพี่ที่รู้จักมาชวนทำงานเกี่ยวกับการขายสินค้าในบริษัทแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีน เตยรู้สึกว่า มันเป็นกังวลเพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่เคยทำแล้วแถมคนที่เตยต้องขายสินค้าให้เนี่ยเขาก็อายุมากกว่าหลายเท่าตัวเขายังพูดภาษาจีนด้วยการแข่งขันที่สูงมากๆ เตยจึงได้นั่งลงอธิษฐานกับพระเจ้าขอความชัดเจนและการรับรองจากพระเจ้าว่านี่คืองานที่พระเจ้าให้เตยทำจริงๆใช่ไหม แล้วพระเจ้าก็ได้รับรองให้มีลูกค้าเข้ามามากมายตั้งแต่เดือนแรกที่ทำงาน แล้วพระเจ้าก็ทรงนำให้เตยไปเจอลูกค้าคนหนึ่งซึ่งทำให้เตยได้มีโอกาสไปฝึกภาษาจีนแล้วก็ขายของที่หน้าร้านจริงๆกับคนจีนและพระคุณของพระเจ้าก็ยังคงนำเตยให้ได้ไปเสนอขายสินค้ากับบริษัทดิวตี้ฟรีที่สนามบินโดยที่ไม่มีคู่แข่งแล้วก็ได้นำความรู้ที่ได้เรียนในด้านออนไลน์มาพัฒนาต่อยอดและได้จัดตั้งบริษัทเป็นของตัวเอง เตยอยากขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะที่ได้รับรองในการใช้ชีวิตของเตยในด้านการทำงาน ในหลายๆเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเตยทำให้เตยได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้อย่างดีสำหรับเราตั้งแต่ต้นอะไรที่เหมาะสมหรือเราจะเดินไปในทิศทางไหนทำให้เตยรู้ว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือการจัดเตรียมและพระพรของพระเจ้าที่ดูแลเรา เมื่อเตยมองย้อนกลับไปเตยทำได้ขนาดนี้เป็นได้อย่างทุกวันนี้ก็เพราะพระคุณความรักของพระเจ้ามันมากเกินกว่าที่ขอและคิดได้ เตยอยากหนุนใจพี่น้องนะคะในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่28ได้กล่าวไว้ว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ อยากจะหนุนใจพี่น้องในพระคริสต์ว่าพระเจ้ามีพระคุณเพียงพอในชีวิตของเราเสมอและอย่าสงสัยในสิ่งที่พระเจ้าให้เราได้พบเจอแต่ให้เรามั่นใจเสมอว่าชีวิตของเราต่อจากนี้พระเจ้าก็จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีในชีวิตของเราและนำชีวิตของเราไปถึงเป้าหมายอย่างมั่นคงและปลอดภัยเพียงเรารักติดตามและรับใช้ในองค์พระเยซูคริสต์ค่ะ สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเยียนคริสตจักรเป็นครั้งแรก ความรักของพระเจ้าเป็นความรักแท้ที่ทุกท่านกำลังตามหา เพียงท่านเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน พระองค์ก็จะช่วยให้ท่านได้พบกับความรักและคำตอบที่ท่านต้องการอย่างแน่นอนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
จนกว่าจะหาคำพูดได้ลูกขอถวายเพลงนี้ให้แด่องค์พระบิดา